ฉันขอยืมแกด้วยสิลิน สักหมื่นหนึ่งอะ ฉันว่าจะเอาไปออกรถมอไซค์ไว้ขับมาทำงานอะ
ก็ชนมันยืมเงินฉัน มันคืนฉันตลอด
เนี่ยแกตรงเนี้ย
อืม อันนี้แกทำเสร็จแล้วเหรอ
ตรงเนี้ยเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันไม่ผ่านไงก็ต้องมาทำใหม่ไง งงว่ามันทำไมถึงไม่ผ่านแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
อ๋อคงต้องแก้ตรงนี้เปล่า
นี่พวกเธอ เย็นเลิกงานไปหาอะไรกินกันดีไหม คือฉันไม่อยากกลับบ้านเลยอะ
อืม ก็ดีนะ แต่ว่าไปกินอะไรดีอะ เอางี้ไหมไปกินข้าวดีกว่าข้างออฟฟิศเนี่ยมีร้านอาหารมาเปิดใหม่พอดีเลย
อืม ดีเลย งั้นเย็นนี้เลิกงานไปกินกัน อ่ะปาแล้วเธอไม่อยากไปกับพวกฉันเหรอ
ไปก็ได้แต่ใครเลี้ยงอ่ะ
เอ้ย ทำไมต้องเลี้ยงวะ ช่วยหารกันออกคนละครึ่งไม่ดีกว่าเหรอ
นั่นสิปา ช่วยกันคนละครึ่งอ่ะ มันก็ไม่แพงหรอกนะ หารกันตกไม่กี่บาทเอง
เออก็ได้ก็ได้
โอเคอันเนี้ย
หารก็หาร
ก็แค่นั้นแหละ
อืม ไอ้ตัวไอ้ตรงนี้ยังแก้เหมือนเดิมไหม
เจ้านายก็อะไรนะไม่รู้ เสนองานก็ไม่ผ่านสักที ลิน
หืม
แกทำอะไรอยู่อะ
ฉันทำงานอยู่เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ถ้าเสร็จแล้วเราไปกันเลยเนาะ ว่าแต่แกมีอะไรอ่ะ
อืม อืม เงินมือถือก็หมดเน็ตก็หมด ฉันจะบอกที่บ้านยังไงอะ ลิน
หืม
แกช่วยเติมเงินเข้ามือถือฉันหน่อยสิพอดีเน็ตฉันหมดอะเดี๋ยวฉันกดเงินสดคืน
อ่าได้ดิ กี่บาทอ่ะ
ร้อยหนึ่งอะ เติมเข้าเบอร์ฉันเลยนะ
ได้ดิ อ่ะ ฉันเติมไปแล้วนะ
โอเคขอบใจจ้า
จ้ะ
แกรีบทำงานไปเถอะ
โอเค
โหอาหารร้านนี้อร่อยจริงๆเลยอะวันหลังเรามากันอีกนะ
ได้เด็กนานๆจะมีร้านอาหารที่อร่อยแล้วถูกปากเนี่ยเปิดใกล้ๆบริษัทเราพอดีนะ
อืมงั้นเดี๋ยวเช็คบิลเลยเนาะ
อืมใช่
เดี๋ยวมันจะข้ามเอา
อืมก็ดีนะน้องครับเช็คบิลด้วยครับ
ครับ เอ่อทั้งหมดหกร้อยบาทครับ
อืม
หกร้อยบาทก็ตกคนละสองร้อย
อืม สองร้อยอ่ะ อืม ฉันโอนให้แกเรียบร้อยนะ
อ่ะ เข้าแล้ว
เออลินแกออกให้ฉันก่อนสองร้อยนะเดี๋ยวฉันคืนให้
ได้ดิ น้องมาเนี่ย โอเคสแกนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับวันหลังมาทานใหม่นะครับ
ค่ะ
เออลิน เมื่อกี้ฉันยืมแกสองร้อยใช่ไหมอะ
ใช่
งั้นฉันขอยืมอีกร้อยนึงดิ ฉันจะเอาเป็นค่ารถเมล์กลับบ้านอะพอดีฉันไม่มีเงินสดเลยอะ
เออ เออได้สิ อ่ะหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวฉันคืนให้นะ
อืมงั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนดีกว่า
โมงแล้วเนี่ย ไม่มา
เออผมขอโทษด้วยนะปาพอดีผมมาช้าไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่าแต่คุณสั่งอะไรยังครับ
ฉันก็รอคุณนี่แหละค่ะ
อ่าพี่ครับ
ครับ
สั่งอาหารนะครับ เอาเป็นกาแฟดำสองครับ แล้วก็เพิ่มช็อตน้ำผึ้งหน่อยครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ครับผมอ่าแล้วคุณเอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เอาเป็นพวกขนมหรือคุกกี้ก็ได้นะคะ
ได้ครับ อ่าพี่ครับงั้นเพิ่มโดนัทอีกสามชิ้นครับ
กาแฟดำสองแล้วก็โดนัทสามนะครับ
ครับผม
คอยสักครู่ครับ
ครับ
เออเจมส์คะ วันจันทร์ตอนเย็นนะคะ เราไปเดินช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้ากันดีไหมคะ
อืมได้ครับงั้นเดี๋ยวผมเลิกงานแล้วเดี๋ยวผมโทรหานะครับ
โอเคค่ะ
มาแล้วครับกาแฟดำกับโดนัทนะครับเนาะ จะจ่ายรวมเลยไหมครับ
จะแยกค่ะ คนละร้อยแปดสิบบาทนะเจมส์
อ๋อ อ๋อครับงั้นขอเป็นสแกนจ่ายนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เจมส์คุณออกไปให้ฉันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันกดเงินสดมาคืนให้สองร้อย
เอ่อเอ่อได้ครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เออเจมส์คะ เจมส์ต้องให้ไปยี่สิบบาทนะ มันจะได้ครบสองร้อยพอดีค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ อันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ มาเราไปกันดีกว่า
ครับ
นี่พวกแก เที่ยงแล้วนี่เราไปหาอะไรกินกันดีไหม
อืมก็ดีไง ไปกินข้าวร้านป้ามดไหมง่ายดีอร่อยดี
อืม ปาแกไปด้วยกันปะ
อืม ไปก็ได้
ไปเที่ยงแล้วไปไปกันเถอะ
ไป
หืม ป้ามดนี่แกทำกับข้าวอร่อยจริงๆนะเนี่ย
ใช่ทั้งอร่อยแถมยังถูกอีก เนอะ
งั้นเก็บตังค์เลยนะ
อืมจบเลย
ป้าคะคิดตังค์ค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ
จ้า สักครู่จ้า จานละห้าสิบค่ะน้ำก็ขวดละสิบบาทก็หกสิบ
อืม
เดี๋ยวผมสแกนครับอะ
จ้ะ เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
แป๊บนึงจ้า
เข้าแอปก่อน
ค่ะเข้าแล้วค่ะ
โอเคครับ
มาหนูสแกนค่ะ
จ้ะ
ลิน แกสแกนจ่ายฉันด้วยสิ เดี๋ยวฉันคืนให้อ่ะ
นี่ป่าแกไม่เคยพกเงินสดติดตัวเลยเหรอวะ ฉันเห็นแต่แกยืมลินตลอดเลยอะ
ก็ใช่นะสิ ฉันไม่ค่อยพกเงินสดอ่ะ แอปธนาคารฉันก็ใช้ไม่เป็นซะเลยสิ
เหรอ แกเห็นหน้าบริษัทไหมมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตู้หนึ่งอะแกไปกดเงินมาดิ ติดตัวไว้ก็ยังดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสแกนจ่ายเอง
อีกแล้วเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอก
เออเอาตามใจแกแล้วกัน
สแกนแล้วค่ะ
จ้า
นี่ค่ะสลิป
ขอบคุณจ้ะ
ไว้เดี๋ยวฉันคืนให้นะ
เออได้สิ
งั้นกลับกันแหละบ๊ายบาย
แกก็จ่ายให้ตลอดเลยนะ
ฉันคงชินแล้วแหละแก
ใจดีไปถึงไหนเนี่ย
ช่างเขาเถอะ
ฮะ
ไปกลับบ้าน
เอาสวัสดีครับผม เลือกหาดูแล้วครับ
เอ่อผมขอนั่งเลยได้ไหมครับ
เอาเลยครับนั่งตามสบายเลยครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่เลือกให้แฟนหน่อยเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่เลยครับให้แฟนผมเลือกดีกว่าครับ
เอ่อนี่ครับคุณผู้หญิงครับผมขอแนะนำครับเสื้อตัวนี้ครับเหมาะกับคุณมากเลยครับ อ่าลองเทียบลองเทียบดู เนี่ยเห็นไหม ทั้งสีทั้งรูปทรงโอ้โหได้แล้วซื้อให้แฟนแล้วน้อง
ครับ
<laughs>
มีแต่เสื้อผ้าสวยๆงั้นเลยอะเจ
โอ้ยสวยทุกตัวละครับ
ป้าอยากได้หลายตัวเลยอะ
ครับ
เอ๊ะ นี่ก็สวย
เนี่ยตัวนี้ก็สวยครับ
แต่ตัวนี้ก็ชอบอะ เจว่าไงคะ เลือกให้ป้าหน่อยสิ
อ่า คุณเลือกเองเลยครับเรื่องแบบเนี้ยผมไม่ค่อยถนัดนะครับ
งั้น เจมซื้อให้ปาตัวหนึ่งได้ไหมคะและอีกตัวหนึ่งอะเดี๋ยวปาซื้อเอง ตัวร้อยเก้าเก้าบาทเองซื้อให้หน่อยนะคะ อ่านั่นเอาอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวปายืมก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวปาคืนให้
ยืมอีกแล้ว แค่ร้อยเก้าเก้าเนี่ยยังยืมอีกเหรอ วันก่อนค่ากาแฟผมก็เป็นคนจ่ายให้คุณ วันนี้ยังมาให้ซื้อเสื้อให้อีกกระจอกว่ะ ผมไม่เอาคนอย่างคุณเป็นเมียหรอก ถ้าคืนเอาคนแบบคุณเป็นเมียนะ คุณคงยืมผมทุกวันน่ะ ผมขอตัวนะครับ
อ้าว อ้าว
นี่บ้ามันด่าฉันต่อหน้าคนอื่นได้ไง
เออสรุปว่าคุณผู้หญิงเอาไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
อ้าวโอ้โหมาเลือกซื้อเลยไม่เอา
เอาลินปลาไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
อ๋ออืมอืม ลินคือฉันมีเรื่องจะรบกวนแกหน่อยวะ
อะไรวะ
ฉันจะยืมเงินแกสักห้าพันเนี่ยฉันจะไปจ่ายค่าเทอมลูกว่ะ ฉันให้ดอกเบี้ยแกก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรฉันให้แกยืมได้แต่ดอกเบี้ยฉันไม่คิด คนกันเองเธอแกก็เป็นเพื่อนฉัน
จริงเหรอวะ
เออ
ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร
แกนี่ใจดีจริงๆเลยว่ะ ขอบคุณนะ
ฉันขอยืมแกด้วยสิลินสักหมื่นหนึ่งอะ ฉันว่าจะเอาไปออกรถมอไซค์ไว้ขับมาทำงานอะ
ไม่ได้หรอกป้า
ทำไมอะ พี่ชนอะแกยังให้มันยืมได้เลยฉันก็เพื่อนแกนะ
ก็ชนมันยืมเงินฉันมันคืนฉันตลอดแต่แกยืมเงินฉันทุกวันไม่เคยคืนฉันเลยนะ
แกอีกแค่ร้อยสองร้อยทำเป็นมาพูดทวงบุญคุณ
นี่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 ยายปา แกยืมทีละร้อยสองร้อยหลายๆครั้งเนี่ยมันก็เป็นเงินเยอะนะเว้ย ขึ้นชื่อว่ายืมไม่ว่าจะกี่บาท มันก็คือยืมยังไงแกก็ต้องคืน แต่แกเนี่ย ไม่เคยคืนแถมยังหน้าด้านมายืมใหม่อีก แถมยังพูดแย่ๆแบบนี้อีกอะ
ป่า ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แกยืมเงินฉันกินข้าวอ่ะฉันไม่เคยว่าแต่นี่แกไม่เคยคืนฉันเลยหวังแต่จะได้เงินฟรีๆสู้แกบอกฉันว่าแกไม่มีเงินกินข้าวให้ฉันเลี้ยงมันยังดีสักกว่า แถมคำพูดคำจาแกหมายังไม่รับประทานเลย เพราะว่าคนอย่างแกอ่ะมันไม่ซื่อสัตย์มันเห็นแก่ตัวมันไม่มีความรับผิดชอบ ชนเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงข้าวแกเอง ไป
เฮ้ยจริงเหรอวะ
จริงลุก มาสิ
ได้กินข้าวฟรี <laughs>